โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่เพื่อนมื้อนี้พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะฝนตกมื้อนี้ กะเป็นมื้อวันจันทร์พี่น้อง โดยก็สิเข้าไปหาทางแม่เพิ่นเลยบัดนี้ โดย อันนี้เพิ่นอยู่ลายเหงาโพดเนาะพี่น้อง ต้นหมากแตงบ่หรือหมากอิหยัง พี่น้องพู
คนเตี้ยๆคือเป็นเสือดำนั่นเอง
สบายดีเด้อทางนี้
เตี้ยๆนั่นน่ะ สบายดี สบายดีเขียวที่สุด
เอ๊ะ
สบายดี
<laughs>
ไว้แล้ว
เดี๋ยวนะพี่น้องไปทางในก่อนบัดนี้ ปั๊ม
เรื่องเขานี่
สบายดีได้มั้ม
สบายดี
เดี๋ยว ฝนตกแย่ๆอยู่พี่น้อง
ตกลิน อืมหูด้านเดียว ปกติมี สองขางก็ได้หู ที่บ่เห็นหูอะ
ทางในก็เป็นอุ่นๆแน่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกมันก็เป็นอุ่นๆ
เออ ดีๆก็บางครั้งก็อยู่นี่
โอ้ย
มันแค่
เตะเอาอันนี้กับพี่น้องเอ้ย
ทาง นั่นเด้
สบายดีน้องกระทิง เลย
มึงทำไปดีน่ะ
ยอสาววะล่ะ
ละหน่อยอยู่บ้านละหน่อยน่ะเดียวมันน่ะ
ยอสาวของน้ำ <laughs>
อ้าว
สบายดีน้องละน้อย ให้มัดผมให้ล่ะ ป้าเปียผมงามอีดี ให้น้องดีมาพี่ดูค่ะ
ดีคุณลงนั่นแล้วก็ปั้น
เป็นเช้าแล้วกับรถอะไรเป็นเช้าแล้วกับรถจักรจักรเครื่องว่าแล้วก็งาม
รู้จัก
ตะกี้ฮะต้นอันนั้นคูณ ต้นฐานชั่ว มันเปลี่ยนจุดนั่นจุดนี้แล้วสะอาด
อันนี้ก็ เตะเอาอยู่เนาะพี่น้อง
เป็นสาว
กินยังล่ะ กินน้ำยัง
โอติกี้เมื่อกี้อย่างใด
เป๊ปซี่บ่ กินยัง
ต้นมันมาโคไปอยู่ในตอนฐานหาอีดิ ไก่
สิได้อยู่ แต่มีผู้ชายทำเนาะ
ยัง
เออ
คนกระตุกแย่ๆอยู่เฮ็ดเฮ็ดเป็นแต่สิออก
ไอ้พวกเขายังไม่ทันมาบอกยังบ่เห็นบอก เออ แต่เรามาเรามาใส่กัน
มัน เห็ดขม
เนาะคืออยู่ข้างในก็ได้
เห็ดดิน เห็ดละโงกอะไรเนี่ยป่าโรงเรียนน่ะ
มันดันอยู่นี่เพิ่น
อ๋ออย่าไปหา
อื
ดอกบักใหญ่สำเปะ
มอยากไป
อย่า
หมัก
แล้ว
ไปเลย
ได้หมักได้เฮ็ดละโงกนะ
ก็ไข่ แล้วก็ไข่มัน
แสบเลยเนาะ
ค่อยหมัก
ไปหาเฮ็ดซะดอก
เราเฮ็ดเวียกมันแล้วก่อนจังไป
เฮ็ดอยากให้มันแล้วก่อน
คันเมื่อวานนี่โอ้ยผู้ดีเฮ็ดอันน่ะพวก
ตอนแรกเนาะ นี่มือใหญ่
ที่บ้าน
ตอนแรกเนาะ
อืม
เฮ็ดละโงกนี่แซ่บ
สองสองโมง
ขายกับแพงพร้อมเนาะ
เฮ็ดละโงกได้ไข่มันสองสามดอก
ได้อยู่บ่เลย
มันงัดง่ายด้วย
ได้
เพื่อน
หยกอยู่เดียวหรอก
เขาในเตี้ยขายนะ
จำให้เลย จำให้เลย
โอ้ย
ได้เป็นยังคอยสิบ่ได้
ถุงนึงสี่สิบ
เอาสองคนเด้อสองคนเด้อ
เบิ่งเบิ่งออกเลย
ราคา
หาไอ้แสงก่อน
แสงว่าสิย่อได้บ่เลย
พลาดได้เติบเจ้าฮะ
มันหมื่นได้
เออมันมื่นได้นะ
จะสิถอดเกิดครับ
ไปไทยนุ่งส่งก็ไม่
บ่มี
ส่ง
มันบ่
สง
ยังกระใส่แล้วนะ
บ่อยาก
ที่มันนุ่งสินใส่เปื้อน
ออกเลขเต่า
ส่งคนดีมีก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาสิออกเนาะก่อน
เพื่อนน้ำพูน่ะกระเป๋าเครื่องย่อยมีเครื่องนุ่ง
เพิ่นสิย่อเสาห้องน้ำพี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่เนาะฝนตกซับ
มันมีแต่มีแต่เสื้อส่งมันมีนุ่งแล้วนะนุ่งส่งยังกระนุ่งที่มันนุ่งสินใส่เปื้อน
เอาไม้นี่งัดไอ้ข่อยเฮ้ย
อืม
ไม่งัดทางนี้
จับดีๆเด้อ อย่ามันหมื่น
มานี่มอก มาหน่อย
เอาละ
ออกเด้อเด็กน้อยเด้อ
ให้เด็กหน่อยออกก่อน
อยากกินเผาด้วยแหละเป็นของข้าวซ้ำ
ห้าหมื่นสี่แปดนั่นก็ได้ ห้าหมื่นสี่แปดก็
บ่ได้เฮ็ดเวียกยังอยากกินข้าวดูดู
โอ้ย
เลี้ยงมันจ่อยจะกิน
คนเดียวก็ได้แล้ว
ผู้เดียวก็ได้
ด้วยมันยังตุยอยู่เลย
อ่ะ
เนาะ แล้วตีกับโป้งมันได้บ่ มันไม่จอนี่ใช่ไหม
นี่
มาพี่
เด้
ย่อ
โอ้ยจะเป็นเพิ่นจับเป็นให้เห็นแต่ตีนจับอะไรก็
โอ้ยเนาะ
อันนี้มันก็ตีนกับมันเนาะ
เห็นไอ้ยุ่งลุงปีนนาลีได้นี่
อ่า
สามสิบห้าพันเลยเนี่ย
อันนี้นะสื่อนี่ใส่
ตลาดใหญ่
คุณนะอยู่เทิงเฮินมึงพนะ
อืมขากเลย มันนุ่งม่วนเลย
มันหนุ่มมวน
มึงจ้ะ
อ่ะเพิ่นจะ
ยังมันหนุ่มมวนนะ
อ่ะเพิ่นว่าจะจับแฮนด์เละเด้อ
ยังหนุ่มมวนค่ะ
เอาที่ตั้งไว้ได้
ไม่มีกัน
เอาสต็อกไว้ก่อนเลย
อันหนึ่งเด้อมาเลยแซ่ออกก่อน
ลูกไปบอก
เออสิบนะ
มันจะย่อไงเนาะ
สิบนาที
บ่ได้ย่อซอยจ้ะพี่น้อง
โอ้ยตีนแปลงตีนก่อนตีนไป
ขาย่อซ้าย
เป็นอะไร เป็นอะไร
สอตีนมันเนี่ย
เจ้าเจ้า
สอสอเอาก่อน
เสียม
เอาเสียม
มามื้อนี้พอดีย่อเสาเลย
ใช่เลยหูมันเด้
ไม่เสียมันไม่แซงไม่ลิ้น
พี่น้อง
ได้เสียมค่ะ
ย่อเสาห้องน้ำเป็นเฮือนครัวเลย
โอ้พูดนะ
อืม เออ เสียง เป็นเรื่องก็เทได้นะ
เอ้าให้ที่ก้อยปูนหายบาทนี่เอากระซามมา
สร้าง สร้างก็มาเห็นอะไรเทนะ เออก็
เล่นเล่นเอากระชากมาเลยกูไป
โอ้ ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เอาซ้ำมันใหญ่มะ
จับกล่องนะ
เห็นบ่เอาใจ กล้องจะบ่เห็นบ่
จับมาใน
บ่ฮู้เด้เบิ่งให้แน่
อะไร
พี่พี่ไอ้แจ๊สอดนี่
เอากระชากใหญ่กู
บ่ได้บ่ได้ปีนบ่ได้
เห็น
มันต้องดันปีนอยู่ภายใน
กระชากใหญ่มาปล่อยปู
โอ้ได้โบกับเรียมา
อุ้ย
เอาดิ่งมาดู
ลินเอาซามมาลิน มาย่อใส่กันก็ได้ย่ออะไรบอกไปอมยังไงนะคะมึงดู
ผสมอยู่ใกล้หันแหละเลยหิวมามันบ่ได้หลาย
บอก
อืม
โอเค
อืม
กดตัวนี้ลงบ่
อุ้ย ตกลงมาอะไรดิ
บ่เห็นค่ะ
จับจับมันเป็น
รีบเอาตีเอาแนวตั้งมาให้ดีกว่า
ไม่ใช่เลย
ว่ามันมา
นี่ยังตัวนี้ ไอ้หม่ำย่อก็ได้
ฮะ เป็นไง
ไอ้หม่ำย่อก็ไอ้เสไอ้แสงจิ ได้เสยพี่น้อง มันบนอะไรนะบันไดเพิ่นว่า
ให้มันแงนขึ้น
ย่อขึ้นแล้วเสาหนึ่ง
มา
ถึงแรกได้ซื้อไอ้บัว มาอีกตัวหนึ่ง
ไปก็สิได้
เออ
ตอนแรกก็เลยสิลงไปย่อซอย
โพสต์แล้วเกิบนี่
ขึ้นก่อนเสาก็ได้
สงสัย
ซื้อไว้กันสั่น
เออมาถือไปน้องลิน
โอ้ยอันนี้ก็แม่ เอฟ ซี ซื้อให้เด้
ผสมใกล้ๆเลย
ค่อยอัน
ซอกซอกลง
ช่วยเรียกอันน้องบุญทวีอย่างนี้แล้ว
เออเออซอก
ไปเอาเชียร์มาไปมัน
ไปไปเซ็งกัน ในทางไหนเลย
ผสมมันนี่ก็ได้แหละมันจะง่ายง่าย
เกี่ยวไป ซอกซอกให้มัน
ลิน
มัน
ซื้อเองกะ บ่มีเงินซื้อจัก
มามา
มันเห็นมันตกมันซื้อ
ไปไปไปคุณไปลินอยู่หน้าบ้านนะ เอามาแป๊บหนึ่งเด้อ ลินอยู่หน้าบ้านเด้อ
ยังได้ยังเขียน
นะ
ก้อยปูนแล้วก็เทใส่เลยบ่ไอ้มา
อยู่หน้าบ้านแป๊บหนึ่ง นะ
ก้อยปูนแล้วเทใส่เลยบ่
เออ ง่ายดีเลยครับ ดีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ปกระบอกนี่ ไปเลยใช่ใช่
เมนบ่ฮู้มันนะ
โอ้ยกินเลยเนาะ
ไม่เดี๋ยวพลาดจะเกิด มันมือ
เอาแต่แม่เชียมนะโอ้ยกินก็ได้
ลืมในหู
เออได้ได้ได้
อืมยังเลือดในสุดหนองอยู่ออก
คอยวะ
เตะ
บ่
เออมามามา
อืม
ได้แล้ว
ยื้อเอา ยื้อให้น้องในอยดอน กบลงลุ่มพูนะ
อยากอันนั้นนะ
ไปขี่เมื่อได้หูบางทีมัน มันบาหมด มันบ่ฮู้ดี ยันหวน
ได้ปะ
เอาเดือนออกบ่เลย
ตั้งไว้มาก่อนนะก่อน
เอาเป็นไปได้หน่อยนะ
ตีเล็กเลย โอ้เมื่อเลย ระวังเด้อเล็กเด้อ
อยู่อะไรนะ
จะไปเอาไดโบก่อน
เอาทรายจากล่อ
ผสมเครื่องสอบ
ปูนครึ่งบ่
เออเครื่องหนึ่ง
ทรายครึ่งหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่ง
ปูนครึ่งทรายล้อหนึ่ง สิ่งผสมปูนเท
บ่าวมามได้อยู่นะนี่
มา
มีแต่อันห้องเวลาเฮาเอาปูนทอกเขาแล้วเฮาเสียนเสียนหน่อยหนึ่งแล้วเฮาก็ตักใหม่นะ
มาสิ
เราไปเอายังจ้ะ
มาจับเอา
เอาน้ำเทียง
เพราะว่ามันโอเคอยู่เลยทำนี้นะ
มีแต่ว่า เตือนน้อยหนึ่งให้อันนั้นนั่นมันลงไปนะแต่ว่ายับ
โดยเนาะพี่น้องก็เอากระบะมามากอยปูนเทลงใส่อัน
เอามา ได้
เสา
แม่บักนอนนะ
ดินฮะดินห้องเลยเนี่ย ห้องพังเบื้องสีนี่พังเลย
เรื่องนี้แล้วมันอยากมันอยากนั่นหน่อยหนึ่ง
เนี่ย เออมันต้องเตะตีออกมาอีกดันไป
เอาที่มันไม่ถึง
เราจะมีอะไรที
เอาเด้อแซงเด้อแซง
ลงตาอยู่ที่
ต้องลินไม่เอาผ้าเอาผ้ามา
มาพวก
ต้องเอาลินมา
ที่ใช่ก็แห่แล้วนะ
เอาลินมาให้ครับ เอาไม้กับผ้ามาให้หน่อย
แล้วก็
เอาไหม
เอาออกไปเอา
อย่างนี้ฟังได้ไหม
มันน้อยเดียวมันจะออกไปดูมันอยู่
หาค่อยอันเขาไอ้นี่
เนี่ยใกล้ที่จะ
เออเขียนแล้วกันแล้วมันคือสูงโต ถ้าบัดยังบ่ทันเขียนก็มืออาชีพ เออได้เรื่องแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วทาง ทางนี้ได้ นี่ทางเดียว
ด้านจะบ่ได้อัน สบายดี เดี๋ยวจะสบายดี
อยู่ดีๆเด้อเด้อ อย่าหยอกกันเด้อเจ็บเด้อ
ได้ปะ มันเป็นอยากเที่ยวนิดนึงได้ป่ะมั่ม
อ้าวตีตัวเอง นี่นะนั่นเนาะ
บ่ได้สากนะคะ
เต็มแต่ว่า
ขึ้น ยังขึ้นเนาะ
เดี๋ยวคือเอาหินมาก่อน
เอาไปแค่มาก่อน เอาขี้ทรายมาก่อนแล้วก็เอาปูนมาแล้วก็คนแล้วแล้วก็
เอาดินทรายเอาปูน เออโทษโทษสิผูกก่อน
เอาใส่ขู่ก่อนบ่ บ่ฮู้บ่ฮู้
เอาเอาทรายก่อน
เอาหินมาก่อนพี่น้อง
เอากระล้นนั่นปูนกับทรายใส่กันแล้วก็จังเอาหินลง
เออไปตักเอานะ
ตักเอามา
เอือเอือเด้อเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วแล้ว
เจ้าหันอยู่
มันอยากมา
ได้ตัวนี้ได้มันเหลือแต่ข้างเดียว
มันอยากมาพี่โพดอีกฝ่ายลงนี่ประมาณเออนี่ได้บ่สนิท
หม บ่ได้เห็นมันน้ำบ่เครื่อง
แบบมันเอียงเจ้าบ่เข้าใจบ่มันเอียง
บ่บ่ ฮู้แล้วฮู้แล้ว เช้ามาสิไปวานเอาตีเช้า ตัวเลิกไปเลยนะ เออมัน ทำไม นี่
บ่ได้มันเบี้ยว
ฮะ
เออ
อะไร
บ่ได้มันเอียง มันสื่อแล้วนะ
มันน้ำ
บ่น้ำก็ต้องตีมาที่น้ำเพิ่นบอก ปลายเช้ามันต้องไปพุ่น ได้อยู่เพิ่ง
ตอนจะเห็ดมัน
เมื่อกี้มัน
เฮ็ดกระคุ้งนี่มัน
ว่าต้องเอา
อย่าให้มันเป็นไก่มันสิตี
ดินไป
ถ้าตีไปเจ้าก็ต้องเอาอันที่ดินลงเด้อ
มันเป็นเด็ก
เนี่ยเรามันขึ้น
ก็ลองแปลงร่างเป็นไก่บ้าง
เอาปลายเสามันไปน้อยนึง
คือไก่ตอดค่ะตีเรื่อย
เออว่าตีนนะ ที่เดิน
เออน้อยนึง ว่าละกัน ชื่อไก่แล้วเป็นฟันเฮิน คนละโตแล้วจ้ะ
อ๋อ เอาเอาผ้าครับมันมันเนี่ย
เฮ้ย เฮือนลูกมันตัวนึง
มันบ่อยู่ให้ดิ
เฮ้ยกินเฮือนเลยชาวตัวนึง
ลิ้นแล้วเราบ่ผ้านะ
ลิ้น
แม่น้ำลินนะ
ผ้าก็ไม่จะเอามาเมื่อกี้นี่ไปใช้อะไรลิ้น
ลิ้นเอาไปบ่
เออบอเอามาก็ได้ไม่นะเอาแต่ผ้านะ
ลิ้นเอาผ้ามาให้ในลิ้น
นี่นะนี่นะแบบนี้ นี่นี่นี่ไม่นี่
ใช้แหละจับเสือกนะขึ้นนะแล้วก็อันนั้น
และเชื่องเอายังขึ้นเลย
นะ ได้ละผ้า
มันขึ้นได้แต่เท่านี้เลย
แทนที่สิก่อยจะหันสิบ่
ว่าอยู่นอกเลยเหรอ
เบิ้งเบิ้ง ไปอยู่นอกบ่
อืม จะถึงหมดเลยเข้าไปเลย
ก็อยู่นอกก็ได้
ถอยออกไปก้อนรอนี่
ไม่ไม่ใช่นะ เปิดห้องนะ
เอาจะไม่ได้เปิดบ่
ถอยออกไปอีกรถชายเราออกไปออกไป รถจักรมันแปลงกันไปลูกไป
คนละ มันหมู่มัน
อ่อนถอยมาได้ตี ต้องบ่ฮ้อนบ่ได้มาสาวที่สองคือว่ารู้สึกว่า
มา กำลังอัน
บ่ได้บ้าออก
ไป
มาตัว
จะจับระดับเสาที่สองพี่น้อง
มากินก่อนนะ
น้องลินเห็นยังได้นะเนาะ
ตึ้งตึ้ง
ครัวใคร
อืมอยากกินข้าวพี่น้อง แม่เพิ่นก็ก้อยปูนอยู่
หมอมันยังบ่
บ่เห็นบัวบ่เห็น
บัว แค่คือไปเนี่ยเอาปลูกเลยมันต้องย้ายปลูก คือได้ค่ะ
เห็นโบบ่
หมดแล้ว
เอาตัวข้อใหญ่มันจะมาหดเอา
หมอนี่เอาใส่ ใส่สี่โมง ใส่พวก เยอะไปเยอะ
ปูนถือกันนะฮะ
ยองยองยองใส่ไม้ตัวเก่า
แบบนี้ก็ได้ดิ
เอาค่อยๆบอกค่อยๆบอก
เดี๋ยวมันสีโยกเข้ากันเนาะ ไม่เอาอันนี้ค่ะว่าเห็ดผักกวดส่วน
ไม่ได้ใช่
เนี่ยนะมันมันผัก พอก่อน
อ่า
เจ้าคอยยังว่าว่าใช่อันใหญ่เลยเจ้าของว่า
เจ้าปีน้ำใช้ มามา
ก็ เอาลืมไปเลย เออเอาไปนะ อย่าดอก
ว่าไงน้ำลายพวกแจ็ค
บอกว่าใส่หินอยู่
ใช่ โอเค
แม่ไม่อยู่ข้างนี้ก็ได้
ไม่แหละจะ เฮ็ดอะไรไปใช้ เดี๋ยวไปหาของหาเฮ็ด คนตกกับบริยานนะ คนตกกระแข่งนะแข่งกระลอย เอ้ยยังไง
ผสมปูนอยู่พี่น้อง เอฟ ซี อาร์
เฮ็ดยัง อืม
เทตีนเสาเนาะเพิ่นย่อเสาได้สองเสาเลยแยกกันเฮ็ด
เอาปูปูปูไว้ไว้
ทางแม่มั่มแล้วก็เอ้ยแสงเพิ่นน่ะย่อเสาน้องอาร์ตี้ก็
แล้วไว้ไว้เด้อ
มาซอยกัน
แล้วนี่หันเท้าเขียวกินเลยได้ตั้ง
ปูน ฝนกะลิน
ได้เลยที่เนาะสำนี้นะ
มือ
ปกติ
แล้วไอ้ใหญ่เลยนะมึงดูได้ปะ
ใส่หินเด้
เอาคือบ่ใส่หินแหละ
ใส่หินก่อน
ยังเดือแทงใจอยู่
ถึงมันก็ใส่หินก่อนแล้วก็จังมาไว้แล้วก็จักหน่อยแล้วก็คน
ลืมลืม ลืมค่ะลืม
เราว่าใส่สองล้อได้
ตาก็ลืมคือกัน มันหินกับเปียกเด้ หินถูกน้ำเนาะ
อืม มีแต่ส่วนสองอันนะ บ่แม่นส่วนนะโอ่ง
งานใหญ่ที่จะเขาบอก
ใหญ่โพดแหมมันหนัก
ของพี่ชายให้นี่จะหน่อยนะ
ตัวน้อยแล้วก็น้อยโพด ทำนี่พอดี
มันมีแนวว่า
ฮะ
มันมีแนวว่า ตีน้อยตีใหญ่อยู่นี่ดิ
นายพี่เนี่ย
อันนี้ก็
แนวน้อยน้อยพูดใหญ่ใหญ่
ส่วนแห้งๆด้วยให้มันลงหลุมอยู่หลุมมันยังบ่ทัน
มา
คือหินบ่ได้ เออหนักอยู่เพิ่ม
เลยเนาะเอาส่วนใส่ ปัจจุบัน
เออ ที่บ้าให้เฮากัน
เดี๋ยวมือที่ส่วนเอา
เอา ก็เสียมือฮุบมาแล้ววะ
น้อยใส่เกิบลูกใส่เกิบเปื้อนตีน
ยินมาแล้ววันนี้พี่น้อง
กินมาเลย
ยินมาแล้ว ต้องใส่กระยาน้ำนะ
พอดีนะเนาะ
แม่น คนแบบนี้
มาใส่ซองแล้วเลย จกลงไปอย่างที่พี่น้องงามๆเลย สั่งชุดแข่งกันจะไปสองนี้ นี่ก็แบบ บก คนนึงเนาะ เปลี่ยนไปเลยคนนึง น้ำพอดีเลยเนาะ เราต้องใส่ ที่แขก
เข้ากับมัน
พอแล้ว
เอาว่าได้
นี่แต่ว่าไอ้ตัก เราจะหกเลย
เขาเข้าใจเลยบ่
เราตักใส่ขู่แล้วก็ถอกใส่แล้วก็ เพียงกัน
ถามเราก่อนเลย
ถามเราก่อน ก็สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วพี่น้อง ไวแห้งเลย
ไม่แพง เรียบร้อยมัน
แล้วพี่น้องเลย
เน้นๆงามขนาด นี่พี่น้อง พอดีอันสวยงามได้เลย
ผสมปูนพี่น้องเลย
ของเบื้องนั้น
ไว้ที่เสาของน้ำเนาะ
โดยพี่น้องมื้อนี้กะอันนั้น ย่อเสาของน้ำกอยปูนนี่ มื้อนี้ก็ได้ จะพ้นตกเล่นๆ มื้อนี้ โดยพี่น้องจากคลิปนี้ทั้งน้องแหลกก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องโดย ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี